มา
ครับอย่างที่
กลับมา
น้องหญิงบอกเลยนะครับ คือแทมินเนี่ยเขามีอัลบั้มเดี่ยวชุดใหม่ออกมา และอยู่ดีเนี่ยกำลังไลฟ์กันอยู่เนี่ยก็มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งเข้ามาแซว
อืม เดี๋ยวก็ชม
ใช้
เดี๋ยวก็แซว
เออแต่ใช้ชื่อว่าชเวมินโฮตอนแรกเขาไม่รู้นะ
อือหือ
ติดตามครับ อ่ะนี่แหละครับ มันเป็นรายการที่แทมินเองเนี่ยเขาคุยกับแฟนๆนะครับ VLIVE เพื่อโปรโมทอัลบั้ม Comeback นะครับชุดที่ สาม ที่มีชื่อว่า Never Gonna Dance Again Act วัน ในระหว่างที่ on air ก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าชเวมินโฮพิมพ์ก็มาคอมเมนต์ บอกโอ้ยเพลง Criminal ของนายนี่มันเจ๋งสุดยอดไปเลยนะครับนายคือศิลปินชายเดี่ยวที่ยอดเยี่ยมสุดในวงการเคป๊อปเลยนะฮะหรือแม้กระทั่งคำว่าแทมินฉันรักนาย
คือถึงจะอย่างไรก็ตามแทมินก็ยังไม่รู้นะคะว่าเอ๊ะชเวมินโฮเนี่ยคือมินโฮเพื่อนร่วมวง SHINee ของเขานั่นเอง โดยหลังจากที่แทมินได้พูดถึงรายละเอียดของงานเพลงให้แฟนๆ ฟังผ่านทาง VLIVE ไปสักพัก มินโฮก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าผมชอบเพลงนี้
อืม
และเมื่อแทมินพูดถึงอาการบาดเจ็บครั้งก่อน มินโฮก็เลยคอมเมนต์ว่านายน่าจะระวังตัวมากกว่านี้นะ อย่าทำตัวเองบาดเจ็บอีก และเมื่อถึงตอนที่แทมินรู้แล้วว่ามินโฮที่พิมพ์คอมเมนต์บ่อยๆ เป็นมินโฮเพื่อนร่วมวง แทมินก็ทำหน้าตกใจแบบสุดๆ มินโฮก็เลยพิมพ์ตอบกลับไปว่า หน้าของนายได้ถูกแคปเอาไว้แล้ว
แล้วก็มีการพิมพ์ข้อความปิดท้ายนะครับบอกพยายามทำทำเพลงดีๆแบบนี้ต่อไปนะแทมินตอนนี้ฉันต้องคืนโทรศัพท์แล้ว หวังว่าอัลบั้มของนายจะประสบความสำเร็จเข้มแข็งเอาไว้รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะฮะทางด้านของมินโฮเองในตอนนี้เขาก็อย่างที่เราทราบกันกำลังรับใช้ชาติในกรมทหารอยู่นะครับคือเข้าไปเนี่ยตั้งแต่เมษายนปีที่แล้วเนี่ย จะปลดประจำการเนี่ยก็ภายในปีนี้นี่แหละครับ
ใครจะคิดล่ะเนอะว่าเพื่อนตัวเองจะมาแซวยังอยู่ในกรมยังแบบว่าแหมเข้ามาดูได้อือหือ
ใช่ไหม ต้องไปยืมโทรศัพท์คนอื่นเขามากดได้ไหม
อาจจะโทรศัพท์ตัวเองแต่มีเวลาหรือเปล่า แบบใช้ได้ถ้าให้หญิงเดานะใช้ได้ในช่วงเวลานี้นี่นี่หรือเปล่า
เราก็ไม่รู้นะว่ากฎของเกาหลีเขาเป็นยังไง
เออเราก็ไม่รู้ว่าเขาเข้มงวดแค่ไหนเนอะ